ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เยือนมาอีกวาระหนึ่ง พวกเราได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งร้ายดี ทั้งผิดหวังและสมหวัง มาในปีเก่า สิ่งเหล่านั้น <coughs> เราสามารถที่จะนำเอามา <coughs> ไตร่ตรองพิจารณา เพื่อจะได้นำมาปรับปรุงใช้ในชีวิตของเราในปีใหม่ได้เป็นอย่างดี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องใช้สติในชีวิตในครอบครัวในการงานในทุกขณะ ดังที่มีคำกล่าวว่า สติมาปัญญาเกิด ถ้าสติเตลิดก็ไม่เกิดปัญญา ชีวิตที่ขาดปัญญานั้น ก็จะทำให้เกิดความเสียหาย ปัญญาก็คือธรรมะนั่นเอง ในชีวิตประจำวันของเราก็ตามในเหตุการณ์บ้านเมืองก็ตาม ก็จะมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องอาศัยสติปัญญานี้เป็นเครื่องไตร่ตรองพิจารณา ว่าอะไรควรไม่ควร ข้อสำคัญก็คือ ถ้าเรามีสติแล้ว มีปัญญาแล้ว ปัญหาที่จะทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งมักจะมาจากความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ จะทำให้ชีวิตของเรามีความไม่ประมาท และก็มีความพอเพียง มีความเสียสละ เสียสละนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของทุกคน พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงวางหลักของการทำความดีไว้สามประการ ความเสียสละนั้นก็คือทาน การให้ การเสียสละแบ่งปันไม่ใช่ว่าเราคิดแต่จะเอา โลกนี้ถ้าขาดความเสียสละ ถ้าขาดการให้แล้ว จะเจริญรุ่งเรืองและมามีความมั่นคงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นทานเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะปฏิบัติ ประการที่สองก็คือศีล คือการไม่เบียดเบียน คือการ ให้อภัยและเมตตา ในเรื่องของชีวิตทรัพย์สิน ในเรื่องครอบครัวในเรื่องสัจธรรมและในเรื่องของการ ไม่บั่นทอนสติปัญญาของตนเองและคนอื่น ประการสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการ ทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส คือ ต้อง รู้จักปล่อยวางรู้จักความพอเพียง เรื่องจิตใจนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จำเป็น จะต้องกำจัด กิเลสต่างๆออกจากจิตใจของเรา รู้จัก ทำจิตใจให้ สะอาดด้วยการบำเพ็ญความดีงามต่างๆทั้งสามส่วนนี้ อันได้แก่ หลักการ เสียสละหรือทาน หลักการทำความไม่เบียดเบียนคือศีล และก็หลักการทำความดีงามต่างๆก็คือ ภาวนาโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาชีวิตจิตใจของเราให้เกิดความสะอาดสว่างสงบนั่นเอง เพราะฉะนั้น ประเทศชาติบ้านเมืองของเราสังคมของเรา ต้องการผู้ที่ บำเพ็ญ ประโยชน์ด้วยความเสียสละด้วยความ การไม่เบียดเบียน ในการให้อภัยด้วยความรู้รักสามัคคีต่อกันและกันและสิ่งสำคัญสุดก็คือ ต้องการผู้ที่ ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าธัมมังจเรสุจริตัง การทำความดีนั้นต้องทำโดย ความสุจริตและจริงใจ ถ้าเราทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความจริงใจแล้ว ประโยชน์ย่อมจะเกิดขึ้น แก่ ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายตนด้วยบุคคลที่เกี่ยวข้องและแก่ประเทศชาติบ้านเมืองโดยส่วนรวมด้วย ขอเจริญพร